เฮ้ยพวกมึงไงเห็นร้าน EditMeis ปะวะ อยู่ไหนวะกูไม่เห็น อ๋อนี่ไงกูเจอแล้วร้านรับฟาร์ม Blox Fruits หรือ map อื่นๆ มีกด game pass และก็ขาย Robux EditMeis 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 อย่าลืม ถ้าจะฟาร์มก็ EditMeis หรือเติม Robux EditMeis เหมือนกัน กด game pass ก็มี ลิงก์ใต้คลิป อย่าลืมนะครับ กดไลค์ง่ายกว่าชัก ผมเชื่อใจทุกคนไอ้น้องรัก สู้ไปด้วยกัน
โดดได้มันโดดได้มันโดดข้ามได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเฮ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 ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วเพื่อน
เอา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 
เอ้าไปทางไหนอะคันนี้คันนี้คันนี้
เฮ้ยเฮียมึงปล่อยกูปล่อยกูไอ้สัส
โอเคโอเค เฮ้ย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 ไอ้แจ็ค
เฮ้ย
เกตคนแรกเลยอ่ะ ทำไมอ่ะหมอ
เกณฑ์ก่อไว้เกณฑ์
มาตายเหรอตาย
Oh no!
เหรอเฮ้ย
ว้า
เอาเอา เกต
ขึ้นมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวล่ามเรียกคุณนะครับ
เฮ้ยเดินช้าจังวะ
ทุกคนยกมือขึ้นครับท่าแรกท่า โบกแท็กซี่
เฮ้ย
โบกน้ำมึงไอ้เหี้ยนี่โบกเว
เอาดิ
เฮ้ยตัวเหี้ยเลย
เฮ้ยฉลามเฮ้ยเหี้ยล่ะเหี้ยล่ะ
ด็อกเตอร์คุย
เฮ้ยหมีหมีหมี
หัวกูเฮีย
กูกูไม่ปล่อยอย่าปล่อยกู
หัวกู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
สู้กันเลยสู้กันเลย
ลงไป
ไอ้แจ็คโอ้ยแจ็ค
ลงไป สัตว์
นี่เหี้ยเดี๋ยวมันเอาตัวถอย
ไป
อืม
สู้กันไปเลยครับสู้กันไปเลยครับ
ลูกฉันเป็นคนดี
เฮ้ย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 แจ็คแจ็ค
ลูกฉันเป็นคนดี
ไม่นี่
อย่าอย่า อย่า
ลูกฉันเป็นคนดี
โอ้ยฉลามแดก
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงมาจับหัวเฮ้ย คู่ชีวิต อย่าปล่อยมือกู โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
โดนแน่
ยโดน
โอ้ย
ฉลามแดก
อ้ากูอยากนะควาย
เรียบร้อย เชี่ยด่านนี้สัตว์
เอาเฮียเกณฑ์ก่อนเลยเฮียด่าพวกมึงโง่เหรอโอ้ยโอ้ยต่อยกูทำไม
ลมหมดเออ จับ
เฮ้ย
อย่าต่อยกูอย่าต่อยกูไอ้กอด
เฮ้ยมึงเอากูทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้ควายไปแล้วเลย
ไม่ มึงจะต่อยเชือกทำไมเดือดรุดโอ้
เฮ้ยมันยังไอ้เฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
ยไอ้กอดไอ้กอดไอ้กอด
เฮ้ย
อย่า
เอาไอ้แตกไอ้แตก
อืม
แพ้หนึ่ง
อ่าหมี
มาดิ
มาครับทุกคน
มึงไอ้เหี้ยเจ้ากู
เดี๋ยวผมจะพามาดูปลานะครับทุกคนหยุดก่อนครับทุกคน
เขาเขา
เฮ้ย
ได้ครับได้ครับ
เขาเฮ้ย
หยุดก่อนครับ
ได้ครับ
เฮ้ยเขาบอกให้หยุด
ยกมือขึ้น
ยกมือครับยกมือครับยกมือ
ตามผมมาครับ อันนี้เรียกว่า
เก้าอี้
ปลาบูทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับนักเรียนดื้อก่อนนะครับ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> เด็กนะปลาหมึกเด็กนะเฮ้ยไม่ใช่เด็กกูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้
ไอ้แจ็คไป
ย
เฮ้ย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 
ลงไป
กูไม่ลงกูไม่ลงกูไม่ลง
เอ้ย
หายโง่
นี่ลงไป
เฮียโดดลงไปเองหมดเลยสัตว์
เอ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย เอ้า
ง่ายเหรอ
เฮ้ย
จ้องหน้าจอนานๆระวังนะหรือถ้าไม่อยากตาเบลอแบบไอเกน
เฮ้ยเฮ้ย
แต่อันนี้มันน่าจะตาบอดว่ะ Ophtus ช่วยคุณได้ครับรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าหน้าจอคอมของเราเนี่ยมันมีแสงสีฟ้าอยู่แล้วควรป้องกันไว้นะครับตัวแว่นที่ไอ้บ๊อบมันใส่อยู่เนี่ยจะเรียกว่ารุ่นซีโร่นั่นเองนะน้องรักซึ่งขาแว่นมันจะบางแล้วก็ใส่สบายตาสนใจซื้อแว่นเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลยใช้โค้ด jackey รับไปเลยส่วนลดหนึ่งร้อยบาททันที
นี่กูเอาไอ้เชี่ยนี่ก่อนเลย
อ้าหมีอ้า
มีคุยนี่นี่นี่ จับมือกันไว้นักเรียน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเหรอ
เฮ้ ยไอ้เก
เอาดิกูลากไปตายกูลากไปตาย
ไอ้ไอ้ ต่อยหน้าเลยไอ้เกดไอ้เกดจะไปไอ้เกดไอ้เกดไอ้เกด
ปล่อยเฮียปล่อย
เอ้า
อ้า
คนมีปัญญาเย่
อย่าอ่อน เอ้ย เจอกู
มันรับแกเราเราแบบ
เฮ้ยเล่นอาวุธ
เอ้
แกเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ยเอ้ยโอ้ยกูหล่น
โอ
หาเพื่อน้
เข้ามาในร้านค้าแล้ว
เฮ้ย
ไอ้หิวคนตัวไหนเบียดเด็ก
เอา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 
เฮ้ย
ไอ้ก้อน
แจ็คเอาเลยเออเอาเอาเลย
นี่ ไอ้
ไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็คเป็นประตูแจ็คเป็นประตู
นี่นี่ไอ้เกณฑ์ดูดูกูไว้ไอ้เกณฑ์
กองหน้ากองหน้าอะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
โอ้ไอ้เกณฑ์ดูกูไว้
เฮ้ยกดกด
ยิงแจ็คยิง นี่กูยิงนี่
ไอ้เกณฑ์
เป็น
เอา
เอาไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูไม่ใช่ลูกบอลไอ้สัสเตะกูทำไมไอ้ก้อนเอาดิกูดูเวลาอยู่เออ
กูยิงเอา เออเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เกณฑ์ยิงครับตัวตัวเอง
กูเป็นกองหน้ากูเป็นกองหน้านี่กูยิง
โอ้ย
เฮ้ยกูเลยลงเลยเฮีย ไอ้ควาย
กูบอกแล้วหมีมาแล้ว
ไม่มีฟาว
ไอ้เกณฑ์มึงก็ช่วยกูดิ
อี
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
เอาไม่เข้าให้กูละเฮ้ย
ไอ้มันดึงเสื้อกูอาจารย์อาจารย์มันดึงเสื้ออาจารย์
ไป
เฮ้ยบอลกู
อาจารย์
เออ
แจ็คดันไปข้างหน้าดิ
บอลกู
เอ้ย
แจ็คนะเอากูรับแจ็คกูรับแจ็คกูรับกันประตู
ไอ้เกณฑ์ไอ้เกณฑ์ช่วยดิไอ้เจเต้
ไป
ก่อนแจ็คแจ็คแจ็ค
ไอ้เกณฑ์
เอาเหี้ยเอา
เอา
ไปนี่
เอาไอ้เหี้ยเราน้ำอยู่เราน้ำอยู่เออเอาดิ
มึงก็มาเอาสิ
เอ้ยก่อนมึงจับกูทำไมเรียบร้อย
เฮ้ยเอาเว้ย
ไอ้เหี้ยหมดเวลาก่อน
ขี่สอง
ไอ้เหี้ยตายเลย
เว้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแว่นนี่นี่นี่ไอ้แว่น
นี่กูรู้ไงว่ามึงจะ
ไม่ต้องพูดมาก
อย่า
ขึ้นมากูเอามึงก่อนเลยไอ้
อย่
เยอะ
เหี้ย
า
เยอะ
เอา
เอา
นี่ไงต่อยต่อย
ไปแล้ว
เฮ้ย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 
เอา ไอ้แจ๊ค
เดี๋ยวกูขึ้นไปเคลียร์ก่อนลูกค้าต่อยกัน
เฮ้ย
ตกมันตกแล้วมันตกแล้วมันตกแล้วไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊คมันตกแล้วไอ้
ช่วยเกณฑ์
เฮ้ย
เหี้ย
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันครับอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าอย่า
อย่าทะเลาะกันครับอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ไปฉลามกำลังหิวเลยเกณฑ์มึงเฮ้ยเกณฑ์ไอ้เกณฑ์ไอ้เกณฑ์
ฉลามมา
อย่า ไอ้เกณฑ์ ไอ้เกณฑ์ไอ้เกณฑ์
ไอ้เหี้ย
เอ้ยแดกเลยครับแดกเลยครับเนื้อไอ้เหี้ยนี่อร่อยเนื้อไอ้เหี้ยนี่อร่อยแดกเลยแดกเลย
โอ้ยแดก
แดกเลยแดก
เฮ้ย
ไอ้เกดแดก ไอ้เกดไอ้เกดกูจะช่วยมึง
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เข้าไปข้างหลัง
ไอ้เกดไอ้เกด
ไอ้เจ๊จะมือ เดี๋ยวร้อยไอ้เหี้ย
ไอ้เกดไอ้เหี้ยก่อนช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยมันแดกมากูกูใครดึงว่ากูกลัวไอ้เหี้ย
เพื่ออะไรไม่ได้ เพื่ออะไรไม่ได้ เหี้ยอะไรไม่ได้โอ้ยเหี้ยเหี้ยฉลามก็จะแดกกู
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้ากูโดนแดกอ่ะ ไอ้ก้อน
โอ้ยเหี้ยมึงที่ฉลาม
เนี่ยมึงรักกูว่าเพื่อน
เอ้ยไป
มึงรักกูว่า
เหี้ย
เอ้ยลงไป
เหี้ย
ไอ้เกณฑ์
มึงรักกันไหมมึงรักกูว่าเพื่อน
ไม่รักไอ้เหี้ย อื้อหือ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เรือเรากำลังจะล่มเรือเรากำลังจะล่ม
เอ้ย
เฮ้ย
นี่กูต่อยแม่งเลยสัตว์ต่อยหน้าแม่งเลย
โอเคไม่มีคำว่าสองคนทีนะโอเคเลย
มันลงเรือเราแล้ว
โอ้ยก้อน
โอเคต่อยมันต่อยมัน
เอ้ยกูติดหัวกูติด
ยัง มึงโดนแดก
ไอ้แจ็คแล้ว
ว้า
โดนแดก ไอ้เหี้ยโดนแดกไอ้แจ็คโดนแดก
เหี้ยแม่งรอแดกกูเลยอ่ะ
เฮ้ยเอามาทำกันเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยแล้วมึงจะต่อยกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยมึงจะทำมันมึงจะทำกูทำไมกูทำมึงนะ
โอ้ยเหี้ย โอ้ยหลับเลยเหี้ยหลับเลย
โอเคโอเคโอเคเราต้องเอาแผ่นกระดาษแผ่นกระดาษนี้มาฟังเรากันไอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไงอ่ะเอาไงอ่ะ
หมา เฮ้ยเฮ้ย
เอา
อ่าโอ้ย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
อ่า
ไอ้แจ็ค
หมัดเย็บหมัดเย็บไอ้เหี้ยลงไปตัดเชือกทำไมเกณฑ์
เอาเราจะได้ชนะไงเพื่อน
ชนะเหี้ยอะไรเราจะตายนู่นเนี่ยอืมตัวปัญหาลงไปเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยไฟหูกู
เราจะชนะไปด้วยกันเพื่อนถ้ามึงรักกูอ่ะ
เฮ้ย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 ไอ้ก้อนไอ้ก้อนเชื่อกูไอ้ก้อนไอ้ก้อนอย่าปล่อยมึงจับมึง
มึงรักกูไหม
เอามันก่อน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 
เฮ้ย
เอาเอาเอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ก้อนอ้า โอ้ยเฮีย
กูเลิกเล่นทันปะกูเลิกเล่นทันปะ
เกณฑ์ไอ้เกณฑ์มันจะทรยศเรา
เอาเอา
เอาไม้ออกเอามือออกก่อน
เอามึงฆ่าตัวตายทำไมอะเคน
ว้า เฮ้ยเกณฑ์เกณฑ์มีตกลงไป ไอ้เกณฑ์อ้าเอ้ยเอ้ย
โดนทิ้งมึงโดนทิ้ง
เออนี่นี่ปลาหมึกอร่อยปลาหมึกไอ้หมึก หมึกหมึกแดกก็ดี
มีคนสู้ชีวิต
หมึก
มีคนสู้ชีวิต
เด็กเด็กหมึกหมึกหมึกอร่อยเพื่อน
มึงลงไปก่อนเลยไอ้แก่
หมึกหมึกเพื่อนเอาไป เออนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่กู ไม่ใช่กู
เหรอ
ไม่ใช่กูไอ้โง่ เฮ้ยใครแม่งก่อเบอร์เกอร์วะ มันคือแผนมันคือแผน
กูช่วยเพื่อนแก กูไปช่วยนะเพื่อนไม่ต้องกลัวเพื่อน้
เฮ ยไอ้เกณฑ์
รับคู่
ไอ้แจ็คไม่ต้องกลัว
รับกูไอ้สัตว์
ไอ้แจ็คมึงปลอดภัยแล้วเพื่อน
ไป
เฮ้ยไอ้เกตจับมือกูเกต อย่าทำเพื่อนกู
อ้าวอ้าวโดนลงแล้ว
เฮ้ย
เยี่ยมเพื่อนมึงโง่อย่างวะ
เฮ้ยเฮ้ยแจ็คไอ้แจ็ค
ไปเลยมึงไปเหี้ย
เว้ยว่ายน้ำเป็นนี่นี่ เอ้ย
ไอ้เหี้ยต่อมา
เฮ้ย
เอ้ย
แล้วกูจำได้เลยเหี้ยสามสี่
เอ้ยเฮ้ย
นี่นี่
รอบไอ้สัส
เหี้ย
ไอ้แว่นแตกไอ้แว่น
อืมมึงก็ใส่แว่น
อ่ะ
เฮ้ย
นี่ลงไป
แวนออฟตัดไง
กูเลยกูสู้ชีวิต เจอกุ้ง
อย่าจับมือกูอย่าจับมือกู
เฮ้ย
อ่าไป
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ลงไปลงไปเพื่อน เฮ้ย
ไปแล้ว
ตายช็อต ซูเปอร์แมนเฮ้ย
ไปด้วย
มา
เอาไอ้เหี้ยมันมันกลับมาแจ็ค
เอาเอา เอาเอาไอ้ติด
ไอ้เกด
เกณฑ์คุยอะไรมึงใครเฮ้ย
ไอ้เกด เกด
กูไม่รู้จัก
กูจับไข่แม่งเลยเหี้ย
ใครสัตว์
มึงใครเอ้ย
กูจับไข่มึงอยู่อะ
แล้วมันชนกลางเป้าเลยไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกดช่วยกู
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
เรียบร้อย
ไม่มีไว้นะเป็นเว้ยโง่
ขวาซ้ายปล่อยอย่างนั้นนะ
อ่ากู comeback
เปรียวอ่ะ
เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยเสมอเสมอแล้วเสมอแล้ว
เอา กูคุยเลยเออเสมอไป
ว้า ว